เย้ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับปีนี้นะครับในส่วนของการประกวดงานวิจัยและนวัตกรรมสื่อการเรียนการสอนระดับประเทศครั้งที่ สิบหก ผมนายอิทธิพัทธ์ คัมพรรัตน์จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาดุสิตพณิชยการสำหรับงานนำเสนอวิจัยปีนี้ของผมนะครับ เรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องการจัดทำโครงงาน วิชาโครงงานหนึ่งโดยใช้การจัดการเรียนรู้แบบสร้างสรรค์เป็นฐานสำหรับนักศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีสาม สาขาการตลาด ที่มาและความสำคัญของปัญหานะครับมี สาม ข้อด้วยกันนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของบทเรียนมีเนื้อหาทฤษฎี และหลักการวางแผนขั้นตอนค่อนข้างซับซ้อนยากต่อการจดจำและเข้าใจ ในส่วนของข้อที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของผู้เรียนนั้นขาดปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนด้วยกันทำให้ไม่เข้าใจซึ่งกันและกันในส่วนของการดำเนินงาน และขาดทักษะในส่วนของการทำงานเป็นทีมนั่นเองนะครับ ส่วนในส่วนของข้อที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของผู้เรียนไม่สามารถคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบส่งผลให้ผู้เรียนและการปฏิบัติงานเป็นทีมนั้นขาดประสิทธิภาพนั่นเองครับ ในส่วนของวัตถุประสงค์ในการวิจัยนะครับก็มี สาม ข้อด้วยกันนะครับ ข้อแรกนะครับเพื่อพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้โดยใช้การจัดการเรียนรู้แบบสร้างสรรค์เป็นฐานสำหรับนักศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีสาม สองนะครับคือเพิ่มผลสัมฤทธิ์ในการจัดการเรียนการสอนเรื่องการจัดทำโครงงานวิชาโครงงาน สามนะครับเพื่อศึกษาความพึงพอใจในส่วนของการจัดการเรียนสอน โดยใช้รูปแบบการเรียนรู้แบบสร้างสรรค์เป็นฐานนั่นเองครับ กรอบแนวความคิดในงานวิจัยนะครับ อันดับแรกนะครับตัวแปรต้นนะครับ ก็คือแผนในส่วนของการจัดการเรียน โดยการใช้การเรียนรู้แบบสร้างสรรค์เป็นฐาน สองนะครับก็คือตัวแปรตามนะครับ อันแรกเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องการจัดทำโครงงานวิชาโครงงานหนึ่ง สองนะครับความพึงพอใจนะครับในส่วนของการใช้การเรียนรู้แบบสร้างสรรค์เป็นฐานนั่นเองครับ สมมติฐานในการวิจัยนะครับก็มีในส่วนของ สาม ข้อด้วยกันนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของแผนการจัดเรียนการสอนนะครับโดยใช้การจัดเรียนรู้แบบสร้างสรรค์เป็นฐานนะครับที่จะมีค่าประสิทธิภาพนะครับ แปดสิบทับแปดสิบ นะครับสองนะครับก็จะเป็นในส่วนของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับเรื่องการจัดทำโครงงานวิชาโครงงานหนึ่งหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติอยู่ที่ จุดศูนย์ห้า นั่นเองนะครับในส่วนของข้อที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของผลความพึงพอใจในส่วนของการจัดเรียนการสอน โดยใช้การเรียนการสอนแบบสร้างสรรค์เป็นฐานนะครับ ซึ่งอยู่ในระดับที่มากที่สุดนั่นเองครับ กลุ่มประชากรตัวอย่างนะครับก็จะเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สาม ปวช นะครับจำนวน สี่สิบ คนนะครับที่เรียนอยู่ในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับกลุ่มตัวอย่างนะครับก็จะเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับวิธีการสุ่มตัวอย่างเป็นวิธีการแบบเจาะจงนั่นเองครับ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะครับก็จะมีในส่วนของ สาม เครื่องมือด้วยกันนะครับอันแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของแผนการจัดการเรียนรู้นะครับแบบสร้างสรรค์เป็นฐานนะครับของนักศึกษาปวชชั้นปีที่สามนะครับสองนะครับก็คือแบบทดสอบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องการจัดทำโครงงานนะครับสามนะครับก็จะเป็นในส่วนของความพึงพอใจของนักศึกษาต่อการใช้การจัดเรียนรู้แบบสร้างสรรค์เป็นฐานนั่นเองครับ นี่ก็เป็นในส่วนของภาพนะครับ วิธีการเรียนการสอนนะครับก็จะเป็นในรูปแบบนะครับภาพแรกก็จะเห็นในส่วนของการจัดการการสอนการวางแผนการบอกกล่าวถึงนักศึกษาในส่วนของการทำโปรเจกต์นะครับสองก็คือแบ่งกลุ่มเนื้อหาสามนะครับก็จะเป็นในส่วนของนักศึกษานั้นครับ present นะครับนำเสนอโปรเจกต์นะครับสี่ก็จะเป็นในส่วนของการทดลองนะครับห้าก็จะเป็นในส่วนของการเผยแพร่นะครับความรู้นะครับ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับจากตารางที่หนึ่งนะครับ การวิเคราะห์หาประสิทธิภาพของแผนการจัดการการสอนโดยการเรียนรู้แบบสร้างสรรค์เป็นฐานนะครับคะแนนระหว่างเรียนในส่วนของ อี หนึ่ง นั้นนะครับคะแนนอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบห้า คะแนนประสิทธิภาพอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดแปดสาม คะแนนหลังเรียนนะครับของ อี สอง นั้นนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่สิบ คะแนนนะครับประสิทธิภาพอยู่ที่ แปดสิบหกจุดหกเจ็ด นั่นเองครับ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลในส่วนของตารางที่สองนะครับการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียนนะครับก่อนเรียนนะครับค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ หลังเรียนอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดหกแปด นะครับซึ่งผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนนั่นเองครับ ตารางที่สามนะครับการวิเคราะห์ความพึงพอใจของนักศึกษานะครับที่มีต่อแผนการจัดการเรียนการสอนนะครับเราจะเห็นได้ว่านะครับในหัวข้อที่ได้ ความพึงพอใจมากที่สุดนะครับอยู่ที่ สี่จุดหกเก้า นะครับก็เป็นข้อที่สิบนะครับก็คือผลงานที่ได้จากการเรียนการสอนแบบ สร้างสรรค์เป็นฐานนะครับ ผู้เรียนสามารถนำไปเผยแพร่นะครับแล้วก็ได้นำไปใช้ประโยชน์นะครับต่อผู้อื่นนะครับได้คะแนนมากที่สุดนั่นเองครับ ส่วนผลการวิจัยนะครับมีสามข้อด้วยกันนะครับข้อแรกนะครับแผนการจัดการเรียนรู้โดยการเรียนรู้แบบสร้างสรรค์เป็นฐานนะครับ มีประสิทธิภาพอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดแปดสาม และ แปดสิบหกจุดหกเจ็ด สูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนด แปดสิบทับแปดสิบ สอง นะครับ จากการศึกษาเกี่ยวกับการสร้างและพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนรู้แบบสร้างสรรค์เป็นฐานนะครับนักศึกษามีคะแนนเฉลี่ยก่อนเรียนนะครับ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ และคะแนนเฉลี่ยหลังเรียนเท่ากับ ยี่สิบห้าจุดหกแปด เมื่อเปรียบเทียบข้อมูลพบว่านะครับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนนะครับสูงกว่าก่อนเรียนนั่นเองนะครับซึ่งมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ จุดศูนย์ห้า สามนะครับความภูมิใจของนักศึกษาที่มีผลต่อการจัดเรียนการสอนนะครับโดยรวมนะครับอยู่ในระดับมากที่สุดนะครับค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดหกสี่ นั่นเองนะครับ ข้อเสนอแนะนะครับมีสองข้อด้วยกันนะครับข้อแรกก็คือการเรียนโดยการเรียนรู้แบบสร้างสรรค์เป็นฐานนะครับเป็นวิธีการสอนที่น่าสนใจนะครับสามารถที่จะนำเนื้อหานะฮะที่ยากเนี่ยนะครับให้มันง่ายขึ้นทำให้ผู้เรียนนะครับเกิดความกระตือรือร้นในส่วนของการเรียนและลดปัญหานะครับในการตั้งใจเรียนของนักเรียนเสริมสมาธิในการเรียนการจัดเรียนการสอนได้เป็นอย่างดีนะครับสองนะครับสำคัญมากๆเลยนะครับคือสถานศึกษานั่นเองนะครับจะต้องมีการสนับสนุน อุปกรณ์ห้องเรียนและพื้นที่ในการปฏิบัติงานอย่างเหมาะสมในส่วนของการจัดเรียนสอนมากขึ้นนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับก็ผมนะครับขอให้เพื่อนๆครูบาอาจารย์ผู้ร่วมดำเนินการทุกๆคนในส่วนของการทำวิจัยนะครับได้ทำวิจัยดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จทุกๆคนด้วยครับสวัสดีครับ